อ๋อเช็คของก่อนเนาะ
ครับผม
ถ้าไม่มีอันนี้ก็เอาอันนั้น
อืม
สวัสดีครับเพื่อนๆช่องอากู๋อยู่ไม่สุขนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปทำขนมปังนะครับก็มีคนสงสัยว่าเอ้ยโต๊ะนวดแป้งเนี่ยเราทำยังไงนะครับโต๊ะนวดแป้งที่ผมใช้นะครับก็เป็นแบบ Diy ราคาย่อมเยาไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับนอกจากนั้นยังใช้ถ่ายรูปได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับโต๊ะนวดแป้งลายหินที่เราใช้เนี่ย ทำจากอะไร ใช่แล้วครับทำมาจากกระเบื้องพื้นแกรนิโตนั่นเองนะครับ วันนี้มีความจำเป็นต้องออกมาข้างนอกนะครับเลือกซื้อของไปให้ช่างทำตกแต่งร้านใหม่นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับทำคลิปแนะนำโต๊ะนวดแป้งแบบ Diy ที่อากูใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับขอแทรกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ top ของโต๊ะนวดนะครับส่วนใหญ่นะครับที่นิยมตอนนี้นะครับก็จะเป็นพื้นไม้พื้นหินและก็พื้นสเตนเลสครับ ข้อดีของพื้นไม้นะครับคืออุณหภูมิคงที่นะครับแต่ว่าจะติดเรื่องความสะอาดครับ ส่วนหินนะครับค่อนข้างสวยงามเก็บอุณหภูมิความเย็นความร้อนได้ดีนะครับแต่ข้อเสียคือความทนทานนะครับอาจจะมีริ้วรอยเมื่อใช้งานครับสเตนเลสนะครับก็ค่อนข้างทนทานและก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับแต่ราคาสูงครับดังนั้นนะครับสายประหยัดแบบเรานะครับก็จะต้อง Diy เอานะครับมาจบลงที่แกรนิโตนะครับผิวมันเรียบสวยงามนะครับมีลายให้เลือกมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับ ราคาย่อมเยาครับเอื้อมถึงครับ ทีนี้มาดูวิธีเลือกซื้อกันนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับขนาดและจำนวนต่อกล่องครับ ขนาดนะครับก็จะต้องอ้างอิงจากโต๊ะทำงานของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วขนาดของโต๊ะก็จะมีความกว้าง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับส่วนความยาวก็มีตั้งแต่หนึ่งเมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบ เมตรแปดสิบ จนถึงสองเมตรเลยนะครับ โดยมาตรฐานนะครับจำนวนต่อกล่องก็จะบรรจุถ้าเป็นขนาดเล็กก็สี่แผ่นต่อกล่อง สามแผ่นต่อกล่องจนถึงสองแผ่นต่อกล่องนะครับก็จะขายแยกอยู่แล้วนะครับเราสามารถเลือกซื้อเป็นกล่องได้เลยครับ ส่วนขนาดนะครับในท้องตลาดก็จะมีเป็นมาตรฐานเลยนะครับหกสิบคูณหกสิบ หกสิบคูณเก้าสิบ หกสิบคูณเมตรยี่สิบ หรือแปดสิบคูณแปดสิบครับเลือกซื้อโดยเทียบเคียงกับโต๊ะทำงานของเราได้เลยนะครับ ทีนี้ราคาที่ติดไว้นะครับส่วนใหญ่จะบอกราคาเป็นตารางเมตรนะครับแต่สำหรับเรานะครับเราซื้อเป็นกล่องนะครับก็ให้ดูที่ราคากล่องครับ อันนี้นะครับลายที่เลือกเอาไว้นะครับ ขนาด หกสิบคูณเก้าสิบ นะครับ บนโต๊ะที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็จะใช้ สอง แผ่นพอดีเป๊ะๆเลยครับ ทีนี้ถ้าคำนวณต่อกล่องนะครับ จะตกแค่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับ ต่อแผ่นครับ
สองหนึ่ง
อ๋อ เช็คของก่อนเนาะ
ครับ
ถ้างั้นฝากเช็ค อันนี้แล้วก็อันสีเข้มอะครับ ถ้าไม่มีอันนี้ก็เอาอันนั้น สรุปตัวที่อยากได้ไม่มีนะครับ ก็ได้เป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าราคาจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไซส์ใหญ่ครับ แต่ข้อดีก็คือเวลาไปวางแล้วก็จะไม่มีรอยต่อนะครับ เทียบกับตัวเดิมนะครับ หกสิบคูณหกสิบ ใช้ สาม แผ่นเต็มโต๊ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะสั้นหน่อยแต่ใช้ได้เหมือนกันครับ อุปกรณ์อื่นที่ต้องซื้อนะครับ ก็คือกระดาษทรายละเอียดและแผ่นกันลื่นพรมนะครับ นี่นะครับ พื้นโต๊ะเดิมนะครับ เป็นลามิเนตนะครับ ก็ผ่านสงครามมาพอสมควรเลยนะครับ ทำความสะอาดเตรียมพร้อมสำหรับพื้นโต๊ะใหม่ครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยครับ ตัดแผ่นกันลื่นพรมนะครับ ปูลงไปเลยนะครับ รองพื้นเพื่อไม่ให้กระเบื้องเราลื่นนะครับ กระเบื้องพื้นส่วนใหญ่นะครับ จะเคลือบด้วยสารเคลือบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับการใช้งานที่จะใช้กับอาหารนะครับ ก็พยายามทำความสะอาดเยอะๆหน่อยนะครับ ก่อนจะเริ่มใช้งานจริงครับ นอกจากนั้นนะครับ ขอบกระเบื้องจะค่อนข้างคมนะครับ ให้ใช้กระดาษทรายลูบที่มุมที่ขอบนะครับ เพื่อลบความคมของกระเบื้องนะครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายเวลาเราใช้งานครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโต๊ะทำขนมโต๊ะนวดแป้ง Diy สวยๆเลยนะครับ ราคาประหยัดงบไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอากูอยู่ไม่สุขด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ